หนูก็เปิดสองห้องเลยนั้นยังไม่ต้องคืน
สวัสดีครับ อันนี้ร้านแม่ผมที่โลตัสอยุธยานะ อยุธยาพาร์คนะ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมเอา จะเอาไปขายแล้ว Converse แบบน้อยนะครับ เดี๋ยวขายทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะขายใน Shopee ด้วยพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นแฟชั่นนะ แล้วก็โซนนู้นเป็นรองเท้าลีโอมาแชร์ที่ขายตามตลาดนะครับ รองเท้าแตะคิตโต้นะครับ มีหมดเลยนะครับ อยุธยาโลตัสนะครับ อยุธยาพาร์คนะ อ่ะ มีเยอะมากนะครับ เปิด มานานแล้วครับ เปิดตั้งแต่ห้างเปิดเลย เหมือนกันเหมือนที่ฟิวเจอร์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสนะครับ แล้วก็ AS ก็มีของผมด้วย ผมก็มาลงไว้ที่นี่นะครับ ประมาณนี้มีแค่นี้นะครับ แมสเพียบเลยนะครับ ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเอานี่อันนี้ไม่ขายนะเรียวมาแชร์นะครับ เอาไปแทนแวน เดี๋ยวผมขายรถเลยรถกว่านี้อีก มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง สต็อกเพียบ นี่สูงเท่าหัวผมเลยนะ สูงขึ้นไปก็ประมาณ สัก5 เมตรนะครับ สต็อกมหาศาล สต็อกมหาศาลเลยนะครับ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมเอา หาอะไรแปลกๆมาให้ลูกค้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาพวกกระเป๋านะครับ กระเป๋าแฟชั่นผู้หญิง สนใจทักมาได้นะครับ สนใจทักมาได้ถามได้เลย อันนี้พวกนี้350 350กระเป๋าตังค์นะครับ ก็199 199 250แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้299นะ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ก็คือมีกล่องเลย มีกล่องให้นะครับ อันนี้ของผมเลยนะครับ ก็ใครอยู่โลตัสมาได้เลยนะครับนัดรับที่นี่ก็ได้ซื้อรองเท้าแล้วก็นัดมานัดที่นี่ได้เลย งั้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ